ใครรู้จัก ฮะ เมืองแผ่นดิน ฮะ เมืองแผ่นดิน อ๋อ ไหนไอ้น้ำอยู่ไหน
อ๋อ มาแล้วค่ะ สมสมเรื่องไทย
หนึ่งสองสามสี่วัน เดือนนี้นะ
เดือนละสองวันไม่ใช่เหรอคะ
เดือนละสองวันเดือนก่อนก็ไม่ได้มา
วันนี้มาภาวนาสองคืนค่ะ
อ่า ก็นี่ไม่ได้ใส่ มากับใคร ไม่รู้จัก ไม่ได้ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่รู้จักใคร ทุเรียนมาจากอลาดิน
ทุเรียนทุเรียน
ผ้าป่าทุเรียนของโยม
มา อลาดิน คนไหน
อันอันนี้ผ้าป่าทุเรียนของครอบครัวไอ้คลองทองค่ะ
ครอบครัวทองคอง
ครอบครัวคลองทองเป็นเจ้าภาพเลยค่ะ
อ๋อ
ตุ๋ย
ผมผมคิดว่าเมื่อวันก็อลาดินก็
ยังไม่ได้แกะค่ะ
เรายังไม่ได้แกะ
ถวายผ้าป่าทุเรียนเจ้าค่ะ
ถวายพระป่าทุเรียน ไปต้องห่มให้เน้นนะ ห่มผ้าให้เน้นนะ มันลดแล้ว มันลดทุกวัน
ไม่อยู่เฉย
การการก็เหมือนกันนะ ในน้ำอาศัย ไม่มีกาแฟแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้
เขาเขียนผิดค่ะด้วยค่ะ
เขียนผิดเหรอ ใครพิมพ์
ลานค่ะ
มาจากหนองบัวใช่ไหม
อ่า
หืม
มาจากหนองบัวค่ะ
อืม อ่า
ไว้แต่ นี่ขายน้ำครับน้ำน้ำอยู่ที่นี่
นี่มันหนังสืออะไร
อันนี้หนังสือสวดหนังสือสวดมนต์ครับ
หนังสือสวดมนต์อีกแล้ว
ครับผมทำเองครับแล้วก็มี sound file อีกตรงนี้อีกครับ
อะไรเสาไฟ
sound file เอ็ม พี สาม ครับ
อ๋อ เอ้คนนี้ใครฮะ แม่แม่แม่ เดี๋ยวนี้แม่มาเดินละสองห้องนะ เมื่อวานกี่ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
คือ
ช่วงนี้กิเลสแรงค่ะหลวงพ่อ
อ่า มีช่วงที่ไม่แรงแล้ว เมื่อนอนหลับนะ เอ
คะ
เมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้นั่งเลยค่ะ คุยคุยกับลูกสาวเกือบสามชั่วโมงค่ะหลวงพ่อ
ก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงวันละนะ
แล้วก็คุยกับเพื่อนอีกหลายชั่วโมง
และสุรพิษ
ครับ
ครับ
หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมครับ
แปลว่าไม่ได้ทำ
หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมครับ
หนึ่งชั่วโมงเดิน
ไปละหนึ่งชั่วโมงพอ
ทำเพื่อตัวเองนะ หลวงพ่อก็เหมือนทำถามคนนะภาวนากี่ชั่วโมงฮะ กิเลสก็ไม่เคยถามนะ กิเลสก็บอกว่าทำนี่ทำโน้นทำนั้นฮะแต่ของเราก็รับฮะ รับมันฮะครับผมครับผมครับผมฮะ เนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ก็ดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอคะหลวงพ่อ
แล้วก็ก่อนก็เป็นก่อนก็เป็นชั่วโมงหนึ่งนะเที่ยวนี้เป็นครึ่งชั่วโมง
ตอน ตอนนั้น ถวายพระป่าภาวนาค่ะ
เอ๊ะคนนี้ก็เป็นใคร เนี่ยมันไม่รู้จัก
หลานโยมเจ้าค่ะ
หลวงพ่อ
ฮะ
ที่มาปฏิบัติด้วยเจ็ดวัน
คะ หลวงพ่อคะ Ich gehe nach Hause heute.
อะไร
Ich gehe nach Ich gehe nach Hause heute.
ฟังฟังไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
Ich gehe nach Hause heute. Ich gehe nach Hause.
อ๋อ อ๋อวันนี้วันนี้จะกลับบ้านอ๋อที่ที่มาร่วมร่วมอ่าอ๋อโอเค ฮะ จะจะไปที่ไหน
Nach nach Hause bitte.
อ๋อ เนี่ยไม่ไม่เคยอยู่ที่เยอรมันเหรอ
เยอรมันพูดภาษาเยอรมัน
โอ้
หลวงพ่อเรียนภาษาเยอรมันเหรอคะ
ฟังฟังไม่ออกฟัง ฟังภาษาตัวเองก็ไม่ออกนะ Nach Hause, wo ist dein Zuhause?
Also im Dorf.
In welchem Dorf?
Ja, genau.
Was? In welchem?
Äh, oh, ist so weit weg von hier, ungefähr vierzig Kilometer.
vierzig Kilometer. Und wie heißt das Dorf?
บ้านนนไหม
Banong Mai. <laughs> โอเคมา
นี่ก็พูดภาษาไทย
ผมคิด
ทำไหน
ผมคิดว่าใครฮะ
ก่อนไปถึงทำกันนางโอเค
อันนี้เอาไปตั้งไหน
ครับ
ต้องต้องฝึกฝึกบ่อยๆแล้วเคยอยู่ที่เยอรมันไหม
Ja, fast vier Jahre in Deutschland gelernt.
Wo?
Äh, in Hannover.
Hannover. Und was hast du da gelernt?
Ich habe Deutschsprache und Oberschule.
Oberschule.
Ja.
Warst du, warst du mit deiner, warst du mit deiner Tante dort oder
Bitte?
warst du mit deiner Tante dort oder deiner Familie oder was?
Meine Familie, sie lebte ja in Deutschland.
Deine Familie, deine Familie lebt in Deutschland.
Ja, meine Mutter und mein Stiefvater.
Dein Stiefvater ist deutsch, oder?
Ja, genau.
Okay. <laughs> ช่วงแรกฟังไม่ออก <laughs> โอเคครับครับ งั้นงั้นคุณเชก็วางที่นี่ก็ได้ อืม มาอีกก็ได้นะ
Also, ich kann nicht genau sagen. <laughs> Ja, danke.
ผมคิดว่าเป็นใคร สุลพิษ ชั่วโมงเดียว ครูนวล
ชั่วโมงเดียวมันนานนะครับ
ทั้งวันเหรอเจ้าค่ะ
กลางกลางวัน
ทั้งวันหมายถึงว่าเดินไปนี่ก็พุทโธ
เดินเดิน
อยู่กับพุทโธทั้งวันเจ้าค่ะ
น้ำก็เหมือนกันนะเอก็เหมือนกันพุทโธพุทโธคุยกับ คุยกับลูกสาวคุยกับแฟนคุยกับนี่คุยกับโน่นนะกินนี่พุทโธพุทโธพุทโธ เนี่ยมันไม่โท มันไม่ภาวนาภาวนาก็ต้องหลับตาฮะ ว่าเดินจงกรมเดินไปเดินกลับนะไม่ใช่เดินอมแอมอมแอมนะฮะ นี่มันกิเลสก็ชอบนะเดินในเดินในป่าเนี่ยดูมองดูมองดูซ้ายมองดูขวาก็อ๋อสวยงามสวยงามฮะนี่อ๋อต้องทำอันนี้ต้องทำอันนี้และบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ภาวนาฮะเข้าใจไหม เดินหนึ่งเมตรนะมองดูทางเดินนะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวขวาไม่ต้องมองซ้ายไม่ต้องมองขวานะหนึ่งเมตรนะนะแล้วเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับนะ เนี่ยมันมัน ภาวนาฮะ บำเพ็ญภาวนาฮะ ในของเราไม่ได้อ่ะ นี่ทำเพื่อตัวเองเข้าใจไหมเอฮะน้ำฮะ เวลาผิดทำเพื่อตัวเองนะของเราไม่รู้นะมันจะวันตายวันไหนฮะ ฮะ เนี่ยเมื่อตายแล้วนะกำลังตายนะมันจะเสียใจทีหลังนะโอ้ยทำไมไม่ใช่เนี่ยอ๋อฮะฮะเนี่ยน้ำฮะฮะฮะเอ๊ะฮะนี่อืม แม่ ไม่อยากฟังเหรอ
หนูก็พูดเรื่องพุทโธนั่นแหละค่ะหลวงพ่อ
ก็
ก็ถกกับแม่เรืองเรื่องเรื่องว่าจิตเราอยู่กับลมหายใจ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่พูดอีกแล้วเดี๋ยวไม่พูดอีกแล้วโอ้ย ไม่ได้ข้ออ่ะไม่ได้ข้ออ่าน รับพรรับพรไม่เอา ไม่เอาอีกแล้ว แค่นี้ก็สู้ไม่ไหว กิเลสมันหนักหนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเบภรันตุสังกปาจันโดปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสบิติโอวิวัชชันตุสาปโรโก วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนชัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเทวทาสาปพุทธานุภาเวนะ สนาโสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังรัคันตุสาปเทวทาสาปธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังรัคันตุสาปเทวทา สาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเท ไหนภูมิ มันก็มีของขวัญวันนี้ก็มีของขวัญ น้ำก็ไม่มีของขวัญ น้ำจะต้องภาวนาสองวันนะ เต็มที่นะหกอย่างน้อยหกชั่วโมงนะ แล้ว อ๋อทั่วดูทั่วดูเงินแผ่นดินเนี่ยอ่า จำเดี๋ยวนี้จำได้นะ เอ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  ทุกวัน สี่สิบห้านาทีนะ นี่ โอ้ <laughs> มันอยู่อยู่ที่บ้านคนเดียวนะมันก็เหมือน <coughs> เหมือนอ้อยนะอยู่ที่บ้านคนเดียวทำอะไรฮะ <laughs>